สวัสดีครับผม บ่าวต้น Channel ครับ พ่อผมอีกครั้งครับ สูบมาครับมามาต่อครับ เออเออ แหงง่ายมากครับเนี่ยมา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  ท่อสามนิ้วเลยนะ สูบปลาหลังบ้านครับสูบปลาหลังบ้าน วันนี้ว่างครับ ครับ สวัสดีครับบ่าวต้น Channel ครับนะครับสูบปลากันครับ สูบปลาหลังบ้านสูบปลาหลังบ้าน นะครับ บรรยากาศแดดร้อนๆนะครับพี่น้องมา สูบอย่างเดียวมาเนี่ย เอาสิหมานบ่มึงได้มาเลยอ่ะ อันนี้สายไง โอเค ตึกกินมาไม่ได้ ครับ เดี๋ยวรอชมผลงานนะครับนะอีกสักครู่ประมาณครึ่งชั่วโมง ครับ เอาสิมานบ่ครับ เอาเส้นมีกันนะครับนะ เดี๋ยวคลิปหน้าไปถ่ายเบิ่ง ว่าสิได้ได้บ่ สวัสดีครับผมดับบีเก่าเลย